สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ต้นพญาเล็บครุฑที่สวนครูบ้านนานะครับ ช่วงนี้ ฤดูฝนนะครับ ต้นพญาเล็บครุฑกำลังสวยเลยครับ สูงจะท่วมหัวแล้วนะครับ จะเลยหัวแล้ว นี่ครับ กับบรรยากาศฝนกำลังตกนะครับ วันนี้ฝนกำลังจะมาฟ้าครึ้มเลยครับ เมฆครึ้มเลยนะครับ กำลังติดดอกครับ กำลังติดดอกสวยเลย นี่ครับ กำลังติดดอกติดลูก ลูกกำลังสวยเลยครับ ดกมาก เยอะเลยครับ แต่ละต้นก็กำลังติดดอกติดลูกสวยเลย อันนี้ดอกที่บานแล้วสวยมาก สวยมากๆครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ยิ่งสวยเลยครับ ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ช่วงฤดูฝนเขาจะชอบแดดจัดๆนะครับ ยิ่งได้น้ำแบบนี้นะครับ ต้นสูงเลย ท่วมศีรษะเลยครับ ท่วมหัวเลยครับ เดี๋ยวจะให้ชมเมล็ดที่เขาแห้งแล้ว นี่ครับ เมล็ดที่แห้งแล้ว เยอะเลย เยอะเลยครับ เดี๋ยววันไหนที่เก็บก็จะพาเก็บนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งเลยครับ โตหมดแล้ว เดี๋ยวจะพาชมเมล็ดที่เขา แห้งแล้วที่ เมล็ด อวบใหญ่เลยครับ เมล็ดที่แห้งแล้วอวบใหญ่เลย นี่ครับ เมล็ดใหญ่มากๆ เมล็ดโตเมล็ดสวยครับ นี่ก็กำลังแห้งนะครับ นี่คือเมล็ดที่แห้งที่เขากระเทาะเปลือกออกแล้วนะครับโตสวยมากครับ เมล็ดอวบมาก ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็แวะชมสวนได้นะครับสวนครูบ้านนาจังหวัดร้อยเอ็ด ยินดีต้อนรับนะครับ มีต้นพันธุ์ มีเมล็ด นะครับ มีต้นพันธุ์มีเมล็ดให้นะครับใครที่อยากจะ นำไปเพาะปลูกนะครับ นี่คือต้นที่เขาเกิดเองนะครับเกิดเองตามธรรมชาติเลย ต้นดกแล้วก็ สวยมากนะครับ นี่คือเมล็ดที่แห้งแล้ว นะครับแห้งแล้ว ครับก็ลาไปก่อนนะครับบรรยากาศ ที่สวนครูบ้านนาต้นพญาเล็บครุฑกำลัง ติดดอกออกผลเต็มเลย บรรยากาศที่ฝนกำลังตกนะครับเดี๋ยวมาพบกัน นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ